ทำไมเธอเล่นเก่งจัง เก่งว่ะ
เก่งว่ะ
ทำไมชื่อนายอ่านไม่ออกเลยเราส่งบัตรเปลี่ยนชื่อให้เปลี่ยนชื่อเอาไหม
โอเคขอหน่อยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเธอเป็นสายเติม
ใช่ใช่ที่เราอ่ะรวยแล้วก็เล่นโหดมากเลยโหดมากเลยเกม
โหดเหมือนกันลงแรงอะเมื่อวันก่อนเราเกือบจะได้แรงแดงอะ
ใช่เหรอเกือบได้แรงแรงเลยตอนนี้นายอยู่แผดไม่ใช่เหรอ
เธอเล่นเก่งเหมือนกัน
เรา ถึงนั้นเธอเรียกเราเธออยู่ได้เราเป็นผู้ชาย
เราก็นึกว่านายเป็นผู้หญิงซะอีกเสียงมันหวานหวานนะ
นายจะมาจีบเราเหรอ
คิดว่าเขาจะพูดไหม ถ้าเขาคิดว่าเราเป็นเด็กผู้ชายเขาอาจจะคุยด้วย แต่ถ้าเขารู้ว่าผู้หญิงกลัวไม่คุยกับกูแน่เลยกูดูทรงแล้ว
ฮัลโหลพี่ได้ยินผมไหมครับ
ฮัลโหลครับ
เอาเป็นผู้ชายเหรอ
เป็นผู้ชายที่ชอบแต่งตัวผู้หญิงครับ
โอเคเพื่อนเราก็เป็นผู้ชายเราก็ชอบเล่นตัวผู้หญิงเหมือนกันเพื่อนเรานิสัยเหมือนกันเลย
นี่ขอบคุณที่ให้โกชา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรารู้ว่านายอยากเล่นนะ
จริงเหรอ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
บอกจนตอนจบเกม
โอ้ยบอกเลยก็ได้นายชื่ออะไรเราจะได้เรียกถูก
ให้เรียกสั้นๆนะโก้แล้วกัน
เอ้าเพื่อนระวังใจเย็นใจเย็นไหนมันอยู่ตรงไหน
เอาไว้ช่วยด้วย มันอยู่ตรงไหนวะ
เราเห็นแล้วอุ้ยมันสองตัวล่ะเพื่อนเราเรื่องมันเราช่วยนาย
จริงเหรอ
อุ้ยเพื่อน
มันโดนไงวะเนี่ย
นายใจเย็นนายใจเย็นเดี๋ยวเราไปชุบใจเย็น
มันอยู่ไหนอะ
โอ้เราเห็นมันแล้วเราเห็นเพื่อนมันแล้ว
ไม่แล้ว เราก็นึกว่านายจะไม่พูด
พูดสิในเพื่อนมันอยู่ไหนวะเราเห็นแล้ว
นี่ทำไมเธอเล่นเก่งจัง อุ้ยเธอระวังปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
เราไม่มียาแล้วเราไม่มียาแล้วใจเย็น
ปั๊มยาก่อนดิ อุ้ยเก่งว่ะ
เก่งว่ะ
เฮ้ยเราจะรีบไปชุบนายนะเดี๋ยวเราหาเหรียญก่อนนะเพื่อนแป๊บหนึ่งนะเติมเลือดก่อน
เล่จัดไป
นี่เราเก็บเหรียญให้นายอยู่ เราดูกันเราไปกี่เหรียญแล้วเรามี3แล้วอะขาดอีกเหรียญเดียว
ขาดอีกเหรียญเดียวไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปชุบนายไงมันชุบกันได้นายไม่เคยชุบเหรียญใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเราจะชุบให้นายรู้นี่ไงเจอเหรียญแล้วนายได้เกิดแล้ว
แล้วเราต้องทำไงต่อ
นายก็แค่โดดลงมาที่เรานี่ดูมันจะโดดลงมาที่เดิมเลยที่นายตายอ่ะนี่มาดูนี่ซื้อเหรียญตรงนี้นี่แล้วก็ซื้อสีแล้วก็ชุบปุ๊บเห็นไหมนายเกิดแล้วกลับมากลับมากลับมาทางนี้อย่าไปทางโน้นกลับมาเก็บศพก่อนเพื่อนแล้วก็ดิ่งลงมาเลย
เอาเอ้ยได้ไง อุ้ยได้ไงอ่ะ ดิ่งแล้วดิ่งแล้ว
นายเก็บเหรียญไว้ด้วยนะถ้าเราตายนายก็วิ่งไปซื้อตู้ไล่
นี่นายเราจะให้นายดูว่าเรามี skin รถด้วย
โอ้เราก็มีนะนายลงมาดูเราจะขึ้นให้นาย รู้ นี่ skin รถเรา
เรา ไปเลย
ไปเร็ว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  นายชื่ออะไรชื่อเกมนายทำไมชื่อนายอ่านไม่ออกเลยเราส่งบัตรเปลี่ยนชื่อให้เปลี่ยนชื่อเอาไหม
ถ้า โอเคขอหน่อยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเธอเป็นสายเติม
ใช่ใช่จริงๆตัวนี้เป็นตัวพี่เราเอามาเล่นมันปีเพชรเยอะมากเลย
พี่เธอเป็นโปรเหรอ
พี่เราอ่ะรวยแล้วก็เล่นโหดมากเลยโหดมากเลยเราก็เลยเอาตัวพี่เรามาเติมเกม
เราก็เล่นโหดเหมือนกันลงแรงอะเมื่อวันก่อนเราเกือบจะได้แรงแดงอะ
ใช่เหรอเกือบได้แรงๆเลยตอนนี้นายอยู่แผดไม่ใช่เหรอ
เรามีปืนที่มันมี skin สีมัน
โอเคโอเค
อยากปืนเนี้ยเรา
โหนายเท่มากเลยนายดูดินายดูกระทะเราดิเรามีหมัดไฟด้วยนายดูดิ
ฉันว่าเธอเท่มากกว่า
ไปเร็วไปเร็ว
เธอเล่นเก่งเหมือนกัน
เราเป็นผู้ชายนะเราไม่ได้เป็นผู้หญิงนะนายเรียกเราเธอเธออยู่ได้เราเป็นผู้ชาย
เราก็นึกว่านายเป็นผู้หญิงซะอีกเสียงมันหวานหวานนะ
นายจะมาจีบเราเหรอ
บ้าเปล่า
มีแต่คนบอกว่าเราเสียงเหมือนผู้หญิงอ่ะนี่มาตรงนี้อัพเกาะอยู่ตรงนี้
เรามีแค่หมวกอะพูด
เอานายไม่มีเกาะเหรอ
เธอยัง ไม่
แล้วนายอัพหมวกไปเนี่ยนะ
มีเกาะมีแต่หมวก
ตามเรามาตามเรามา
แป๊บนึงเดี๋ยวเราลนกองไฟก่อน
หล่นกองไฟคืออะไรอ่ะ
พอเราลนใช่ไหมเราก็จะได้เลือดเยอะอีกครั้งหนึ่ง
หล่นกองไฟนายก็บอกก่อกองไฟสิหล่นกองไฟคืออะไรอ่ะ
พูดไม่ค่อยชัด
เล่าอีหลีมาลนกองไฟมันจะ น้องก็น่ารักดีนะเว้ย
โอ้ย
โอเคเพื่อน เอ้านายลนเสร็จแล้วเหรอ เราว่าจะไปลนด้วยยังไม่รอเลย
เฮ้ยผมว่าเราเฮ้ย
นายมีคนอยู่ข้างล่างไปแล้วไปยิงมันแล้ว
เธอเป็นสายโปรไม่ใช่เหรอเธอเป็นโปรไม่ใช่เหรอ
เราเป็น pro player
ไอพี่เธอเป็นสายเติมเฮ้ยเราเจอแล้วเธอเจอแล้ว
เรา ตรงไหนตรงไหน
นี่มันอยู่ทางนึงเรายิงเลือดมันน้อยไปนิดนึงมันมีสองตัวมันมีสองตัว
มันมาแล้วเนี่ย
เรายิงแตกหนึ่งเพื่อน
เพื่อนไม่ตรงนี้มีคนนู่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 นซ้ำศพมันยิงเลยนู่นมันอยู่เพื่อนมันวิ่งขึ้นไปแล้วนู่น เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราจะขึ้นไปเอามันมันจะตายแล้วไปแล้วไปแล้ว
แตกยังแตกยัง เร็ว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 ตอนนี้มันจะปั๊มยา
ไปเร็ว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 มันยิงเจ็บมากเลยอ่ะมันอยู่ในเต็นท์แหละเพื่อนมันอยู่ในเต็นท์หรือเปล่ามาดูดิ
มันไปไหนแล้ว โอเค
เฮ้ยมันหนีไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราออกไปนะ
ตามหามันตามหามันในตาดีเรามองเลยเรามองเลยเรามองไม่ค่อยเห็นเลย
เราก็เหมือนกันเราก็เหมือนกัน
คุณนายก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเราเห็นมันแล้ว
นะ
นายยิงเห็นไหมเห็นไอ้บอลแดงๆนั้นไหมยิงมันแล้วมันตายแล้วเพื่อนไปแล้วเราเก่งมากเลย
ไป เข้าวงเดี๋ยวเราตายเดี๋ยวเราตาย
ทำไมอ๋อเราจะตายเหรอ
เดี๋ยวมันจะตาย
เพื่อนมีคน
ตรงไหน
เจ็บมากเลยอยู่บ้านไม้ตรงที่นายยิงมันล้มอ่ะหูมันเจ็บที่สุดเลยมันจะตายวงแล้วมายิงมันแล้ว
ช่างมันช่างมัน ช่างมันเราเข้าวงก่อนเลยเดี๋ยวปล่อยให้มันตายวง
ไม่ช่างมันสิเราต้องยิงมันสิ
เฮ้ยเธอเราเก็บเหรียญได้เฮ้ย
โอ้ยนายข้างบนมีคน
เอ้าเธอมีวงโคโน่
นายมันมีคนอยู่ข้างบนช่วยเรายิงหน่อย
โอเคเดี๋ยวเราช่วย เราต้องชนะแน่เลยเพราะว่าเรา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันตามเรามาตามเรามา
อ๋อที่เธอเติมให้แน่เรารู้
ใช่ใช่ดูเพื่อนเพื่อนมันอยู่ตรงนู้นมันยิงกันอยู่
ที่เธอชอบเติมไม้นะ เราต้องชนะในทีมนี้ได้
เพื่อนมันล้มหนึ่งแล้วมันตายหนึ่งเพื่อนเราไม่มีกระสุน AR เลยอะเราขอกระสุนสีเขียวๆหน่อยสิขอกระสุนหน่อย
กระสุนที่มันสีเขียวนะ
ใช่ใช่ที่เอาไว้ใส่ปืนยิงอ่ะ
ไม่มี
ฮะ
เพราะเรายังไม่มีปืนนั้น
อ้าวปืนขี่สีเขียวนะไม่มีได้ไงที่ใส่สกาใส่ AK ยิงอ่ะไงนาย
ไม่เหมือนเราจะ
ไงขอหน่อยขอปืนขอกระสุนหน่อยนายมีคนยิงเก็บเสียงอยู่ไหนไม่รู้
เกลือ มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าเรา
ยิงมันเลยยิงมันเลย
เรายิงไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีเลือดเธอเดี๋ยวเราเข้าไปบอกกับมันนะ
ไหนมัน ตายนายมันตาย นะโอ้ยมีคนยิงนะโหลนาย
ไม่ใช่ ว้าวไอ้วอสวยจังจมูกสีเขียว
มีคนยิงข้างหลังนายดูดิ
นี่ไงมันอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงไหนนั่นไงมันยิงมันยิงมันยิงมันลุมมันแล้วไปเลย
เอา ยิงได้มันตรงนี้ นี่อยู่นี่
ลุมมันสิเราไประเบิดให้ยิงมันเลย
เดี๋ยวเราไปโอ้ยเราไม่มียา
เอ้ยเพื่อนข้างหลังมาสวยสวยสวยนายระวังระเบิด
โอ้ยระเบิด เอาเมียวคนโน่
นายสองตัวนายล้มหนึ่งแล้วนายยิงแล้วล้มหนึ่งแล้ว
อุ้ยเราแตกเราจะแตก
เอ้ยมันซ้ำตัวนอนนะ เอ้ย โอ้ยมันโดนเพื่อนมันนะโถเอ้ยเราจะยิงตัวสีส้มแต่มันไปโดนตัวที่นอน
เฮ้ยเราขอเธอเป็นเพื่อนนะ
เป็นตัวของพี่ชายเราดิพี่ชายเราจะด่านะดิได้จะเล่นกับเราอีกไหมล่ะ
เธอชนะ เล่นอีกเล่นอีกเพราะว่าเราไม่ได้ขอเธอเป็นแฟนเนี่ยเธอเป็นผู้ชาย
เราเป็นผู้ชายใช่ นายเดี๋ยวเราส่งบัตรเปลี่ยนชื่อให้เอาหรือเปล่า
ฮัลโหลเจ๊ โอเค
ชื่อนายอ่านไม่ออกเลยอ่ะนายไปเปลี่ยนชื่อใหม่
โอเค เราจะตั้งชื่อว่ายักษ์ยักษ์คมยีอ่ะ
จะไปรักใครอ่ะนายเป็นแฟนเหรอเรารู้แล้วให้นายชื่ออะไร
ไม่ออกเลยอะ อะไร
ชื่อว่าหล่นกองไฟ นาย
เฮ้ยจะส่งให้เราแล้ว
น้องเขาน่ารักดีนะเขาพูดเพราะด้วยล่ะ แต่ขี้โม้ไปหน่อย